ท่านอาจารย์ดาบสท่านเรียกศิษย์มาสนทนาธรรมในวันนี้ เพื่อประสงค์ให้เข้าใจความต้องการ นั่นคือพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมจะนำชีวิตเพื่อพ้นอบาย ในภายภาคหน้า ไม่ช้านานนายอาคม หนุ่ยเทงโตได้ถึงมาแล้วกราบนมัสการท่านอาจารย์ ได้ลูกวันนี้พอเรียกลูก มานะลูกนะตั้งสี่คนเนี่ยนายอาคม นายนุยนายเทง แล้วก็นายโทลูก ไม่ใจเรื่องไรลูกทุกๆวันที่พอเรียกมา สนทนาก็คือสั่งสอนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกนะ ก็เพื่อให้เจ้าได้เข้าใจว่าสิ่งที่ กำลังจะรู้กำลังจะ เรียนนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ประโยชน์ในภายภาคหน้าที่เราจะดำรงชีวิตลูกนะ ก่อนอื่นขอกราบนมัสการนะครับหลวงพ่อ กระผมรู้สึกว่า ที่มาอาศัยหลวงพ่อเข้าก้นบาทในวันนี้ และวันที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาซาบซึ้งมากเลยครับหลวงพ่อ พระคุณของหลวงพ่อนี้กระผมจะตอบแทนไม่มีที่สิ้นสุดแล้วครับหลวงพ่อ ไม่ต้องคิดมากลูกนี่เป็นหน้าที่ของพ่อที่จะสั่งสอนลูกๆศิษย์ทุกๆคนและญาติโยมที่มาที่อาสมของพ่อนี่ครับ ก็เพื่อสั่งสอน จะเอาหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มาสั่งสอนเราสู่กันฟังให้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ลูกนะ ครับหลวงพ่อกระผมจะ ทำตามปฏิบัติตามในแก่นธรรมครับ ทีนี้ก็สิ่งที่สำคัญคือศีลห้าลูก ศีลห้านี่เป็นสิ่งที่ประโยชน์ที่ประเสริฐสุดลูกนะศีลห้าประโยชน์มาก ถ้าเราเข้าใจแล้วในชีวิตเราเนี่ยจะพ้นอบายทันทีลูก จะพ้นอบาย หมายความว่าเราจะ ไม่กระแทกนรกนะลูกนะ ครับหลวงพ่อ ทีนี้ศีลห้าคืออะไรมั่งพอจะครับเป็นร้อนลูกนะ